สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท้าทาย Channel นะคะ พอดีว่าเรื่องของเรื่องก็คือพยายามหาคลิปตัด เพราะว่า คลิปหมดแล้ว แล้วก็คือที่ไปเที่ยวมันหมดเกือบหมดแหละ ก็เลยว่าเอออันนี้คือระหว่างรอการไปเที่ยว อันนี้ก็จะมาเจอกับเพื่อนอีกช่องหนึ่ง ที่ไปเจอตอนไปเที่ยวที่อะไรนะห้วยห้วยกุบกับ เออชื่อช่องว่าอะไรนะ
กิฟกี้ Channel ค่ะกิฟกี้ Channel นะคะ ขึ้นตรงนี้ตรงนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ว่าจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวคนเดียวเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือกินข้าวก่อนค่ะทุกคน
เริ่มต้นคือจะตั้งใจมาบาร์ลับแถววงเวียนใหญ่ แล้วคือมันลับจริง ลับจนไม่รู้ว่าจะเปิดหรือปิดหรืออะไรยังไง ใน Google Map เขียนว่าเปิด ข้างล่างเขียนว่าปิด ก็เลยมาดูหน้างาน ปิดจ้ะ แล้วทางคือลับเปล่าเปลี่ยวมาก เปลี่ยวเปลี่ยวที่สุด แล้วก็เลยอ่ะตั้งหลักใหม่กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปหาที่ใหม่นะคะ โอเคค่ะ คืองี้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านศิลปะ คือไปร้านแรกมันปิด แล้วเราก็เลยเอ้ามาที่ไหนก็ใกล้ๆบ้างหวะอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาดูที่นี่ แล้วประเด็นคือที่นี่ค่ะ คนประมาณหนึ่งล้านชีวิตกำลังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กัน เยอะมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่อื่นแล้วกันนะ อันนี้ทำอะไรคะ
อ่าจะเพ้นกระเป๋านะคะ ตอนนี้
เราอาจจะไม่ได้ยินเพ้นกระเป๋า อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เพ้นกระเป๋าร้อยห้าสิบ ส่วนเราทำสร้อย อันนี้ร้อยยี่สิบ ถ้าเป็นข้อมือเจ็ดสิบ ถ้าเป็นสร้อยคออ่ะร้อยยี่สิบนะคะ นี่ แล้วคุยกันว่าว่าจะใช้เวลาที่นี่ไม่นาน
ไม่นานเลย
วาดระบายกระเป๋าไปเลย ดูก็รู้ว่าวาดยานบิน
ว่าดอกไม้ค่ะ
สุดยอด เขาวาดสวยนะเนี่ยไม่ธรรมดา
ร่างไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะทำสร้อยของเราแล้วนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสร้อยคอเรา หนักมาก นางมีความหนักมาก เดินคอตกแน่นอน เดี๋ยวเราก็จะต้องให้พี่เขาอะไปผูกเชือกให้มันไม่ได้เป็นตะขอนะคนเป็นยางยืดอะ เราก็ต้อง นั่งคิดแหละว่ามันจะรอดหัวเราได้ไหม โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมกิฟ ผลงานของกิฟนะคะ ถ้านานกว่านี้จะสวยกว่านี้
ภายในครึ่งชั่วโมงนะคะ
เออ ได้เท่านี้ก็สวยแล้ว
เก๋มาก เก๋สุด
ส่วนนี้คือผลงานของฉัน ที่ไม่รู้จะใส่หัวได้หรือเปล่าตอนนี้ นี่นะคะใส่ได้จ้า หนักคอมากตอนนี้ คือถ้าจะเป็นโชเกอร์มันจะต้องไอ้นี่กว่านี้ แต่ก็กลัวลอดหัวไม่ได้ โอเค เท่านี้แหละ สวยงามสวยใส ถึงหัว นี่หลังจากน้ำตาลตกมา ทั้งวัน ก็ได้เติมน้ำตาลแล้ว ดีใจมากแม่ อ่ะ ก่อนขอเล่าประวัติก่อนได้ไหมว่าก่อนที่เราจะได้มานั่งตรงนี้เราผ่านอะไรกันมาบ้าง วันนี้คือเราอะตั้งใจที่จะไป คาเฟ่ลับที่หนึ่ง่
ใช
เราเราถ่ายไว้แล้วแหละ มันชื่อ The House Cafe อะไร something เนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้แล้วเพราะ คือตั้งใจจะไป นัดกันเป็นเดือนเลยนะ
อืม
พอไปปุ๊บ
ปิดจ้า
ก็เลยเออเออเดี๋ยวหาข้าวกินก่อน พอหาข้าวกินเสร็จเราจะไปไหนต่อนะ
เราจะไป
เราจะไปบ้านศิลปะ
บ้าน
เราก็ตั้งใจว่าไอ้บ้านศิลปะเนี่ย
จะไปถ่ายกันที่นั่น
มันน่าจะเป็น feel แบบว่าคนน้อยๆ feel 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 like feel like แบบนี้
อือหืออือหือ
คนน้อยๆไม่มีคน พอไปถึงปุ๊บทุกคนรักงานศิลปะ
คนเยอะมากแม่
ทุกคนมารวมตัวกันตรงนั้น โดยไม่ได้นัดหมายก็เลยเอาไงดีวะ อ๋อ ก็รีบๆทำให้เสร็จแล้วก็มาหาอะไรกิน ซึ่งก็คือที่นี่ แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงที่นี่เขาก็จะ
ปิดจ้า
ปิดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือคาเฟ่ที่ชื่อว่าอะไรนะ
คลินิก
เออ ลีนิกคาเฟ่อยู่แถวตลาดพลูนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะ เดี๋ยวเราจะไปกินคราฟต์เบียร์กันต่อ ซึ่งจะเป็นคนนี้ให้กิน คนนี้กินไม่ไม่เป็น คำถามที่จะถามกิฟคือเข้าเรื่องเลยนะ เพราะว่าทะเลถลายมาตั้งแต่
ตั้งแต่เช้า
นัดกันตั้งแต่
นัดกันสิบเอ็ดโมงมาบ่ายโมงนะคะ
ตอนเนี้ยจะห้าโมงอะเพิ่งได้คุยอะแก คิดดูดิ
อืม
คลิปเริ่มเที่ยวยังไงเริ่มเที่ยวคนเดียวอันเนี้ยจะเป็นคลิปที่แบบเราอะ เหมือนแบบไปเจอเพื่อนที่เที่ยวคนเดียวใช่ไหมเราก็อยากให้เขามาแชร์ประสบการณ์เพราะต่างคนนะต่างที่มาว่าเริ่มเที่ยวคนเดียวอะ
อืม
ยังไง
ของเราอะ เราเริ่มเที่ยวโดยการที่ตอนนั้นอะเราตอนนั้นเรามีแฟนใช่ปะเราเป็นคนที่ติดแฟนมากเราคิดว่าแบบชีวิตเนี้ยถ้าแบบไม่มีเขาอะแบบจะทำแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยอืม
อร่อยอร่อยกำลังชื่นชมน้ำอยู่
แล้วก็คือแล้วก็คือแบบ อยากถามใจตัวเองว่าแบบว่า เราอะถ้าเวลาเราเลิกกับเขาไปแล้วเราจะอยู่คนเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยเปิดทริปด้วยการไปเที่ยวคนเดียวนะจ๊ะทริปกาญจนบุรีนะทุกคนไป search ดูได้นะที่ช่อง Kiki Channel นะคะทุกคน อี พี ที่น่าจะประมาณยี่สิบกว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการเที่ยวคนเดียวเลยคลิปนั้นคลิปแรก
อืม
แล้วก็ คือ เราไม่ได้คิดอะไม่ได้ plan นะคะจ๊ะปาว่าแบบเราจะไปเจออะไรข้างหน้าอะไรเงี้ยด้วยความที่ใจหนึ่งเราก็กลัวใจหนึ่งเราก็อยากจะออกจากความรักที่มันที่เราไม่ได้ไปไหนเลยแล้วก็แบบเราแบบคิดว่าชีวิตนี้เราขาดเขาไม่ได้
อื
อืม
ม
ปรากฏว่ามันมันได้ผลตอบรับที่ดีมากมันเป็นการเปิดโลกที่แบบครั้งเดียวคือเปิดเลยไม่ต้องมีแบบทริปที่สองทริปที่สามหรือไปไหนต่ออะไรเงี้ย
อ่า อืม ไปคนเดียวครั้งแรกชอบเลย
ใช่ก็คือ ตีสามออกจากกรุงเทพ ตีสามตอนนั้นอยู่แถวรังสิตใช่ปะก็ตีสามไปหมอชิดนั่งรถไปกาญจนบุรีก็ดูดูใน Google ไว้หมดแล้วนะว่าแบบว่าเออไปถึงกี่โมงลงรถตรงนี้ต่อรถเหลืองนะนู่นนี่นั่น แต่ด้วยความที่โควิดมันเพิ่งซาใหม่ๆเนาะแบบมันไม่ค่อยมีรถเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยจากที่เขารีวิวมา
อืม อืม
ปรากฏว่าฉันไปถึงกาญจนบุรีเนี่ยตอนเจ็ดโมงกว่า
อืม
แล้วมันมีรถที่จะไปไปทางทางทองผาภูมิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นรถหวานเย็นอะคือแบบรอจนกว่าคนจะเต็มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอไปถึงเราก็คิดในใจว่าแบบอุ้ยรถรถรถเหลืองที่ต่อไปปีล็อกอีต่องอะมันมัน หมดจะหมดสิบเอ็ดโมงไม่รู้จะทันไหมปรากฏว่าเราอะไปเจออ่าจำไม่ได้ว่าเขาชื่อลุงอะไรนะแต่เขาเป็นรถรถ รถรถรถเหลืองอะที่ขึ้นไปปีล็อกอีต่องอะ
อืม
พอพอเราไปถึงปุ๊บ ก็ได้มิตรภาพบนรถนั้นเลยมาสองคน
อืมอืม อืม
เออถ้าใครอยากรู้ว่ามิตรภาพคือใครก็ไปดูที่ช่อง Kiki Channel นะคะ
อืม
พอได้มิตรภาพมาปุ๊บแล้วก็เหมือนแบบว่า ไปรู้จักคนอื่นเรื่อยๆ
อืม
เป็นคนแปลกหน้าที่ไปเที่ยวเพราะว่าด้วยการที่นั่งข้างกันเนี่ยแล้วก็เขาก็ทักมาถามว่าแบบมาเที่ยวคนเดียวหรอคะอะไรเงี้ยแต่เขามากับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยก็รวมกลุ่มกันเสร็จปุ๊บก็เหมือนแบบพอไปถึงไปเราอีต่องแล้วเนี่ยจะไปน้ำตก อะไรน้ำตกกระดิ่งหรืออะไรนี่แหละอืมที่ที่นั่นแล้วก็คือเหมือนแบบมันจะต้องแบบเหมือนเหมารถไปอีกทีหนึ่งเนี้ยก็คือรวมกลุ่มกันแลกเบอร์โทรกันแลกที่พักกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เช่ารถเหมารถไปดูน้ำตกบ้างไปดูอุทยานบ้างแล้วขากลับอะก็เหมากลับพร้อมกันอะไรเงี้ยก็เลยได้
อันนั้นคือไม่ได้จอยทริปใช่ป่ะ
ไม่ได้จอยทริป
ไปคนเดียวเลย
ไปคนเดียวแล้วก็ได้มิตรภาพข้างหน้า
อืม
เออมันก็เลยทำให้รู้ว่าแบบการไปคนเดียวมันไม่ใช่น่ากลัวว่าแบบฉันจะไปยังไงฉันจะไปเจอใครอะไรยังไงอย่างเงี้ย
แต่ว่าต้องตีต่างนะว่าหมายถึง่ว่าไปคนเดียวอะไม่ได้น่ากลัวมันจะต้องเป็นที่ที่แบบ
ใช ใช่จะต้อง save ตัวเอง
safe นิดหนึ่งแต่สมมุติว่าไปที่ unseen มากๆแล้วอ่ยู่ไปคนเดียวเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย
ใช อืม
มันก็น่ากลัวคือ อันเนี้ยเราเริ่มเที่ยวคนเดียวใช่ไหมมันเป็นความบังเอิญมากปกติอะเราอะจะเป็นคน
อืม
ไม่ไม่ไม่ชอบไปอะไรอย่างนี้เสาร์อาทิตย์อยู่บ้านนอน
อืม อืม
แต่คือแบบพอมันทำงานใช่ไหมมันเหมือนชีวิตมันวนลูป
อืม วน
แล้วมันเบื่อแล้วมันก็อยากเที่ยวแต่ว่าก็แบบ มันไม่ได้อยากไปที่ไม่มีเพื่อนไปด้วยนั่นแหละแต่ด้วยสถานการณ์บังคับก็คือเพื่อนน่ะไปซื้อจอยทริปแล้วเพื่อนน่ะไปไม่ได้
อืมอืม อืม อืม
แล้วเพื่อนน่ะไปคนเดียวเขาไปคนเดียวของเขาอยู่แล้ว
อืม
เขาก็มาขายต่อ
อืม
เขาบอกว่าเขาว่าออกค่ามัดจำให้เราอะจ่ายแค่อีกนิดนึง
อืม
ก็เลยเฮ้ยมันลดราคาไงก็ถูกก็เลยไป
อืม
อันนั้นน่ะไปรอบแรกแล้วตอนนั้นน่ะรอบแรกก็คือถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยนะแต่ว่า
ไปที่ไหน
ไป ไป กอเซโลจ้าทุลักทุเลมากค่ะคือแบบว่า
กอนเซโลคือทางลำบากมาก
ทางลำบากมากตอนตอนเริ่มแรกอ่ะมันเป็นดินแดงเลยนะ
อ่า
ทางขึ้นอ่ะ คือดินแดงประมาณสองชั่วโมงกว่าที่แบบคือคือคือขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
อืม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 
แล้วคือตอนนั้นที่ไปอ่ะจุดเริ่มต้นอาจจะคล้ายๆคลิปแต่ไม่ได้อกหักแต่เป็น
อ่าอ่า
feel like ก็แบบว่า ฉันคิดว่าสถานการณ์นี้ฉันควรถอนตัวนะเป็นผู้เล่นที่ถอนตัวดีกว่าอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่า
ก็เป็น feel ประมาณแบบ เอออยากปล่อยใจอยากปล่อยใจเข้าใจว่าเอ้ยขึ้นไปบนดอยอะมันจะเป็น
อืมอืมปล่อยจอยปล่อยจอย
feel เหงาเหงา
อืม
ดูเงาเงาอกหัก พอแบบพอเจอทางขึ้นปุ๊บ เอ๊ะกูไม่อยากอกหักแล้วนาทีนั้นทางขึ้นมันลำบากมากทริปแรกที่ไปกอเซโลใช่ไหมไฟฟ้าไม่มี
อืม
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี น้ำไม่มี คือไม่ได้อาบน้ำแล้วแบบประจำเดือนมาด้วยโคตรแบบ
อื ม
ต้องใช้ทิชชู่เปียกอะแบบมาคอยเช็ดตัวเช็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำน้ำแห้ง
อืมมันเป็น feel แบบว่าเอออยากไปที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตจุดเริ่มต้นแต่ก็ไม่คิดว่า มันจะลำบากขนาดนั้นแต่พอผ่านตรงนั้นมาได้ก็คิดว่ากูคงไม่เจออะไรลำบากมากกว่านี้อีกแล้วแหละ
อืม
<laughs> ก็เลยมาเที่ยวเรื่อยๆเว้ยแล้วก็เป็น feel แบบว่า ถ้า การไปเที่ยวกับเพื่อนในวัยทำงานมันเป็นอะไรที่ ยาก
อืม
ทุกคนก็จะไม่ได้มีเวลาว่างที่มันตรงกันด้วยภาระหน้าที่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราอะอยากไปไหนอะเราก็ลองไปเองดูแต่ว่า ก็จะต้องเป็นแบบดูแลความปลอดภัยตัวเองด้วย
อืมอืมอืมมันถึง save ตัวเอง
เพราะว่า สมมติว่าไปเที่ยวคนเดียวจริงๆที่ไม่ได้ไปกับผัวอย่างเงี้ยจะเคอร์ฟิวตัวเองแบบจะกลับถึงที่พักไม่เกินหนึ่งทุ่ม
อืม อ่า
อะไรเงี้ยสองทุ่มเพราะว่าต่อให้เราอยากกินเบียร์อะไรแค่ไหนเราก็จะต้องซื้อมากินแค่ข้างในห้อง
อ่า
ผีหลอกให้ตายยังไงก็ต้องนอนเป็นให้ผีหลอกอยู่อย่างนั้นก็จะไม่ทำอะไรจะไม่ออกนอกห้องเด็ดขาดอะไรอย่างนี้
อืม ของเราเหรอ ของเราเล่าถึงไหนแล้วนะ
อะไรอะที่
จุดเริ่มต้นของการเดินป่า
อ่า
จุดเริ่มต้นของการเดินป่าเนี่ยก็คือเหมือนไปทริปกับผู้ชายคนหนึ่ง เออ
เขามีผู้ชายมาเกี่ยวทุกเรื่องเลยว่ะงงไปหมดอันนี้ไม่มีเลยนะทุกคน
คือไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือก็เป็นพี่คนหนึ่งอ่ะแหละเขาชวนไปเดินป่าใช่ปะนั่นก็เป็นแบบว่าเหมือนครั้งแรกในการเดินป่าโดยการไปเริ่มต้นที่ภูกระดึงจ้าการเดินป่าครั้งแรกคือไปภูกระดึง
อืม
พอไปเดินป่าแล้วรู้สึกว่ามัน มันได้อยู่กับธรรมชาติมันได้เอามือไปแตะต้นไม้
อืม
มันได้ฟังเสียงนก
อืม
แต่ตอนนั้นอะภูกระดึงคือ ขึ้นชื่อด้วยความเหนื่อยยากลำบากและรักแท้นะจ๊ะ แต่แต่เออแต่พอไปถึงข้างบนแล้วอะ
พิสูจน์รักแท้ อืม
ตรงไอ้ที่ป้ายที่มันเขียนว่าผู้พิชิตอะ ไอเราอะในใจคิดคิดคิดว่าแบบเย่ถึงแล้วแต่มันต้องเดินเข้าไปอีก
อืม
อีจังหวะที่เดินทางตรงไปอะทรมานกว่าเดินขึ้นเขาอีกแม่ แล้วคือไม่พอวันที่สอง ผู้ชายพาเดินอะไอ้ที่เขาบอกว่ามันจะเป็นรูปหัวใจใช่ป่ะเวลาเราเดินไปเดินภูกระดึงอะ
อืม
แม่วันนั้นเดินไปสามสิบสองโล
น้อยกว่าวันนี้เนาะ
เออคือแบบคือแบบไกลมากแล้วคือพี่เขาก็คือพาเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเช่ารถก็ไม่เช่าก็คือไปดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็เดินกลับกันมืดๆแล้วตัวเองอะ
โรแมนติกไหม
โรแมนติกมากดำมืดมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ไม่มีอะไรเลยก็คือเหมือนแบบเราอะจังหวะที่หนึ่งแบตโทรศัพท์หมด
อืม
สองก็คือ ลืมเอาไฟฉายไปไอ้ปกติจะพก แอล อี ดี ไฟฉายเล็กๆไปใช่ปะ
อืม
ลืมวันนั้นลืมจ้าแบตแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดเพราะว่าต้องถ่ายคลิปด้วยทั้งวัน กลางคืนไม่ต้องถามถึงว่าจะถ่ายพระจันทร์คนอื่นเขาถ่ายพระจันทร์กันถ่ายทางช้างเผือกกันอีนี่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยค่ะมืดเดินทางมืดแต่พอดีว่าพี่ที่ไปด้วยกันเนี่ยคือเขามีไฟฉายพอดีก็เลยค่อยๆคุยเดินคุยกันมาจนถึงที่พักเลยสามสิบสองกิโล
อ่า อ่า
วันเดียวตั้งแต่ หกโมงเช้าอ่ะก็คือเหมือนตื่นประมาณตีห้าเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นออกมาเก้าโมงกินข้าวเก้าตั้งแต่เก้าโมงจนถึงประมาณสามทุ่มอ่ะ ก็คือเดินรอบภูกระดึง อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของการที่เดินป่า
แล้วได้คบต่อไหม
แล้วก็ ไม่ได้คบจ้า เป็นได้แค่คนคุยนะคะ
เสียใจอ่ะมันใช้แรงเยอะอ่ะเนี่ย
แล้วก็เหมือนแบบค่อยๆหาทริปเดินป่าเหมือนเริ่มรู้สึกชอบแล้วก็หาทริปเดินป่าและทุกทริปที่ไปเดินป่าคือไปคนเดียวหมดแล้วก็ได้เพื่อนได้ contact ข้างหน้าหมดเลย
อันนี้เราก็จะส่วนมากเราจะไป จอยทริป
อืม
คือเป็นแก๊งพวกแกแก๊งแรกที่เจอคนรุ่นเดียวกันที่ไป
อ่า
อ่ะถ้าเกิดสมมติไปจอยทริปของอันอื่นเขาจะเป็นแบบว่า อายุเขาจะเยอะนิดนึง
สูงอายุ ประมาณประมาณสามสามห้าสามหกส่วนใหญ่ที่ไปเจอนะ
อันอันนั้นคือสตาร์ทเริ่มต้นเลยนะ
อืม
แต่ไออันที่ไปห้วยกุบกับเนี่ยอายุแม่งคือแบบอย่างเงี้ย
ไล่เลี่ยกันเลย
อย่างเงี้ย แล้วคือ
เอิกอาร์กมาก
คือจริงๆอ่ะอันนั้นนะคือตลกมาก
แต่เนี่ยชอบทริปนั้นอะเพราะว่า บรรยากาศรอบกองไฟอ่ะมันคือบรรยากาศของคนที่ คนแปลกหน้ามาจอยกันไม่ใช่เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ๆแล้วพูดแต่เรื่องส่วนตัวนะ
แต่มันสามารถเล่าเรื่องเล่าอะไรให้กับคนในนั้นฟังได้แล้วคือ มันเป็น feel แบบว่า ต่อให้เป็นเพื่อนเราที่รู้จักกันมาเราพยายามอธิบายเหตุผลในตัวเราว่าเราทำแบบนั้นอะ
ไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจแล้วก็มีการตัดสินกันเกิดขึ้น แต่พอการเล่าเรื่องในรอบกองไฟครั้งเนี้ยมันเป็นคนแปลกหน้าที่แบบรับฟังเราดูเหตุผลของเราไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
อืม
แต่จะให้คำแนะนำเราว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันควรทำสิ่งนี้มันไม่ควรทำนะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือเป็นบรรยากาศที่ชอบมากคือชอบเลยอ่ะ
เอ้ยสนุกมากอะคือจริงๆอ่ะอยากจะไปกับแก๊งเนี่ย
อืมสนุกมาก
อีกครั้งหนึ่ง
เออ แล้วเรามิตรภาพหลังจากที่กลับมา
อืม
มันได้ contact มันได้เหมือนแบบเราเริ่มรู้ว่าแบบคนนี้ทำงานอะไร คนนั้นทำงานอะไรแล้วก็เป็น
ใช่ใช่
contact ที่มารวมกันได้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ประเด็นคือผู้ชายมีสองคน ผู้หญิงมีคนผู้เอ้ยผู้หญิงเยอะมาก
แล้วคือแย่งกันไม่ไม่มีใครแย่ง
อืม
ไม่มีใครแย่งกันเลยแล้วก็ ถ้าแบบว่าแต่ละที่อ่ะความประทับใจอ่ะจะไม่เหมือนกัน
อืม
ที่เคยไปเที่ยวมาชอบที่ไหนสุด
คือแต่ละคลิปในช่องของกิฟเนี่ย มันจะเกิดจากความรู้สึกจริงๆนะขณะนั้นที่เราไปเที่ยวในแต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันเลย ถ้าถามว่าชอบคลิปไหนมากที่สุดอะไม่มีนะ คือชอบทุกคลิปเลยมันมันทำให้แบบบางคลิปอะ
อืม
คืออย่างมันจะมีคลิปที่มันเป็นไปเขาหลวงใช่ไหมเขาหลวงสุโขทัยคลิปนั้นอะเป็นคลิปที่ เราเพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ๆอุ๊ยคนเก่าคนเดิม
คนไหนอีกแล้วเนี่ย
แล้วคือเหมือนแบบไปเจอพวกพี่เขาเหมือนเหมือนเป็นพี่ผู้หญิงนะสองคนแต่เขาอายุประมาณสี่สิบกว่าละ สี่สิบสองสี่สิบสามเขาก็ให้คำแนะนำว่าแบบ วันหนึ่งถ้ากิฟออกคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะดึงดูดคนที่ชอบเหมือนเรา
อืม
ไลฟ์สไตล์เหมือนเรา อย่างเช่นเราชอบวิ่งก็จะไปเจอคนที่ชอบวิ่งเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วไลฟ์สไตล์มันก็จะไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอผู้ชายที่ชอบเดินป่าเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะ
อืมอืม
เออแต่มันจะพูดถึงว่ามิตรภาพระหว่างทางอ่ะ
อืม
เออแล้วเขาก็แนะนำหลายๆอย่างแบบหน้าที่การงานควรจะเป็นยังไงต้องควรไปอยู่จุดไหนอะไรยังไงต้องไปในเส้นทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอะสำหรับคลิปนั้นคลิปอื่นๆอ่าอย่างเช่นไป
อืม
สันนอกวัว
อืม
สันนอกวัวก็คือได้เพื่อนมาสี่คนก็คือเขาเรียกว่า
อืม
power bank ของสวนหลังบ้าน
อืม
อ่าก็คือคลิปคลิปพวกพี่แอนอะ เออก็คือก็คือพวกพี่แอนเนี่ยก็คือเหมือนจะแบบได้แก๊งสาวเพิ่มขึ้นแล้วก็คือเหมือน
อืม
ก็จะนัดรวมตัวกันแบบนี้แหละแต่ว่ากีบจะนัดยากกว่าเพื่อนหรือบางทีไม่ได้ไปบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกแย่อยู่นะแต่แบบบางทีมันก็ฉุกเฉินจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะ
ก็จะเกิดมิตรภาพว่าแบบเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแหละ
อืม
ต่อให้เราโสดเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแหละเราได้เรามีเพื่อนแก๊งสาวเราคอย take care ดูแลกันในความรู้สึกของกันและกันว่าแบบ
อืม อืม
วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นืในคลิปของสันนอกวัวไปอะไรเงี้ย
อ ม ส่วนเรา ก็เหมือนกันแต่ละที่อะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าอ่ะสมมติว่าเรื่องสถานที่เรื่องอะไรเงี้ย ภูหัวโล้นที่ลาวค่ะทุกคน
อ๋อ
ไปเถอะ
อืม
ไปเลยอันนั้นน่ะคือคือคนน่ะสนใจเยอะนะเพราะว่าเป็นยอดวิวที่ดีที่สุดในที่เคยทำมาแล้ว
อืม
มันดีมากที่นั่นน่ะคืออากาศอะ เราอะไปหน้าร้อนของเขาแต่หน้าร้อนของเขาอะคือสิบเจ็ดองศานะ
อืม
มันจะอยู่ที่ร้อนสุด
เมืองหลวงเหรอหรือว่าที่ไหน
ไม่ไม่ต้องขึ้นไปบนภูเขา
ทางเหนือของลาวเหรอ
เหนือปะวะจำไม่ได้แต่ว่ามันต้องขึ้นมัน feel feel แบบมาเหนือที่ไทยอ่ะขึ้นดอยอ่ะอันนั้นก็ต้องขึ้นดอยของเราเหมือนกัน
อืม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  อืม
ซึ่งตอนเนี้ยเราไม่มั่นใจว่าทางขึ้นน่ะเขาอะสะดวกหรือยัง
อืม
ทางขึ้นอันนั้นน่ะมันก็ยังเป็นดินแดงอยู่เหมือนกันมันใช้เวลาขึ้นประมาณสามชั่วโมงจากด่านหนองคายใช่ไหม
อืม อืม
แต่พอขึ้นไปแล้วมันแบบมันคุ้มมากๆแบบ
อื ม
อากาศอะ คืออันนั้นนะมันหน้าร้อนนะแต่อากาศอะมันจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแล้ว คือมันเป็นแบบภูเขาเขียวหมดเลยอะ
อืม
แล้วก็จะแบบเห็นวัวเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบสวยมากแล้วคนลาวคือแบบ
อืม
friendly มาก friendly แบบมากๆเบียร์ลาวคือที่สุดอันนี้คือให้ห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวคือแบบมันอร่อยมากแล้วก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมเขามาขายที่ไทยอ่ะ มันเกือบเจ็ดสิบอะแต่ที่ลาวอ่ะประมาณยี่สิบเก้าสามสิบบาทครึ่งครึ่งนะเว้ยแล้วก็
อืม
อีกอันหนึ่งก็กระบี่กระบี่อะรู้สึกว่ามัน สวยมากแต่ว่ามันที่เราไปอะมันยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันจะเจอคนเยอะแต่ไม่ค่อยเจอคนไทยมันจะเจอพวกฝรั่งเยอะอะไรเงี้ยแต่ไปตรงนั้นอะก็คือข้อดีอะคืออะไรรู้ป่ะเรารู้สึกว่าแบบว่าเรากล้าแต่งตัวขึ้นจากทริปนั้นเลยอะ
อืมอืม อืม อืม
ก็คือแบบปกติเราจะเป็นคนอายมากเราจะไม่ค่อยใส่
อืมอืมอืมขาดความมั่นใจ
ใช่ใช่ ไปนั่นคือฝรั่งแทบจะเดินแก้ผ้าแบบ จริงๆทุกคนแบบว่าอาบแดดอ่ะเขาก็เหมือนแค่เอาผ้ามาคลุมเขาก็เดินไปเขาเขาไม่ได้เป็นคนหุ่นดีนางแบบ
ชอบเลยนะคะ
เอ็ม ยู ที ด้วยนะ
อ่า
เขาก็หุ่นแบบอ้วนๆบางคนก็อ้วนๆเลยแล้วก็แบบแต่งอยากแต่งอะไรก็แต่งก็คือเราก็เลย หลังจากนั้นเราก็เลยไม่ได้สนใจเพราะเราก็คิดว่า มันไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้น
อืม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 
ส่วนที่เรารู้สึกว่าเออเฮฮาสุดก็น่าจะเป็นห้วยกุบกับเนี่ยแหละเรารู้สึกว่ามันเจอคนแบบ เจอคน taste ใกล้ๆกันแล้วมันก็ตลกโฮฮามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็บรรยากาศ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีแล้วก็
แต่เสียดายนะ
มันมีพี่ฝ้ายพี่เติ้ลอะไรอย่างงี้ด้วยแหละที่เขาคอยแบบว่า entertain อ่ะ
แต่แต่มันเสียดายตรงที่ตอนที่เราไปผาสามเหลี่ยมอะเนาะมันไม่ได้เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบเมฆมันปิด
ใช่ใช่ ฝนมันตกวันนั้นอ่ะมันก็เลยไม่ได้เห็นวิวมันเห็นหมอกอย่างเดียว
แต่หมอกดีมาก
อืมนั่นแหละแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าที่แน่ๆเราอะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราอะจะเที่ยวคนเดียวได้ แต่พอมันผ่านรอบแรกไปได้อะ
ครั้งแรกมักยากเสมอแต่ถ้าเราผ่านครั้งแรกไปได้อะทุกอย่างจะง่ายเสมอ
ใช่ เราจะมาร้านนะตลาดภูนะคะร้านคราฟต์เบียร์ ซึ่งวันนี้เรามาทุกที่ปิดหมด แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเนี้ยเปิดไหมแต่ว่ามันเขียนว่า open นะแต่มันดูเหงามากเลย
เรามาอยู่กันที่ไหนคะมืดขนาดนี้
เรามา
ช่วยช่วยบอกท่านผู้ชมก่อนค่ะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นะ ตลาดพลูเป็นร้านคราฟต์เบียร์นะคะที่ไปหามาจากเพจประชาชนเบียร์นะคะ
ขอถือนี่นะคะเพื่อสั่งอะไรมานะคะอันนี้
สั่งเป็น ไอ พี เอ เป็น feel ไอ พี เอ อะจำชื่อไม่ได้เออ
อ่า เท่าไหร่คะหนึ่งแก้ว
สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทอ่ะโอเคเข้าคำถามได้ค่ะ
ค่ะ คำถามก็คือ อยากไปเที่ยวไหน อีกในชีวิตนี้คือแบบอยากไปมากๆที่สุดแหละ
ถ้าถ้าสมมติว่าอยากไปมากที่สุดนะก็คือฝรั่งเศสก็คืออยากไปดูแค่หอไอเฟล แต่คนรีวิวว่าหอไอเฟลแบบบรรยากาศมันเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่าแถว แถวสกอตแลนด์ฟินแลนด์
อ่า
อ่าจะเป็นโซนนั้นมากกว่าสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ทำไมทำไมถึงอยากไป
มันเป็นเมืองที่มีหิมะหนึ่งมีภูเขาแล้วก็เหมือนแบบหน้าแบบฤดูที่มันไม่หนาวแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันมันคือมีความเขียวมีความแก่มีความเป็นทุ่งลาเวนเดอร์
เออ
ก็เลยชอบมาก <laughs> เออชอบอะไรที่มันแบบน่ารักกระจุ่มกระจิงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบว่าอยากจะไปที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
อืม
ส่วนตัวฉันเนี่ยตอนเนี้ยสิ่งที่อยากไปก็คือเริ่มแรกต้องอยากมีเวลาว่างที่มากๆแล้วอยากนั่งรถไฟอ่ะไปพวกจอร์เจียอย่างเงี้ยแบบว่าตามตามพี่เลอะ
เลิศมาก
ตามพี่เลแมคโดนัลล์
คือคือสาวกพี่เลียพี่เลใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นสาวกพี่เลคืออยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้มากๆเออประมาณนั้นคืออยาก
เออ
enjoy กับชีวิตแม้จะอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็
ก็จะต้องมีความสุข
เออมีความสุขแล้วก็คืออยากเที่ยวตอนเนี้ยอยากเที่ยวตอนอายุเท่าเนี้ยประมาณเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราไปเที่ยวตอนแก่เราก็ต้องไปเที่ยวกับวัดแบบไหว้พระนอนอย่างเงี้ยต้องไปยิ้มกับพระนอนพนมมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ เข้าใจป้ากระดูกมันก็ไม่ดีมันก็แบบว่ามันไม่สนุกอะก็เลยว่าเออเที่ยวตอนเนี้ยดีที่สุดแล้วสำหรับเรานะคะแล้วก็ ยังไงวันนี้นะคะก็ดีใจมากที่ได้มาแชร์ประสบการณ์อันเลวร้ายกับคลิปนี้
ดีอยู่ดีอยู่มันแค่สีสันของชีวิต
คือไปกี่ที่มันก็ปิดอะทุกคนเข้าใจเปล่าคือพากิฟมาแบบทำอะไรก็ไม่รู้วันเนี้ยเอาเป็นว่าวันนี้นะคะใดๆก็คือมันจะเป็นคลิปคั่นเวลาตอนเราไปเที่ยวอะเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวต่อแต่ว่าตอนนี้กำลังคิด plan เดินทางอยู่ก็จะมีสองที่ด้วยกันเดี๋ยวติดตามว่าไปที่ไหนนะคะยังไงวันนี้ก็สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอไปทำงานเก็บเงินหาเงินกินเบียร์แล้วก็ไปเที่ยวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ